สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ดังดัง สวัสดีค่ะไม่ต้องกลัวนะคะดิฉันใส่กางเกงในขายาวมาค่ะ
ใช่แต่ไม่มีเป้า สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ชิดลมนิวส์ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
กล้องพร้อมกล้องพร้อมเอาเลยค่ะ
ต้องบอกว่าจริงๆแล้วไม่ทราบว่าหลายคนรออยู่หรือไม่นะคะแต่เราก็มาแต่ที่แน่ๆหลายคนลุกกลับไปแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวรอชมเอานะคะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้เราไม่ใช้ชื่อปลอมแล้วนะคะคุณ
อ้าวจะต้องใช้ชื่อปลอมทำไมคะหมายเราได้ปลอมอ้าวเฮ้ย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 
แล้วให้หนีบไว้อีนี่
โพยหนีว่ะ
เอาหนีบก่อนกล้องตัดก่อนนะคะ หนีบก่อน
เอา บุคลากรแบบว่าใกล้หมดอายุขัยทั้งนั้นค่ะ อ่ะต้องบอกว่าหลังจากที่เราได้รับหมายปลอมมาเราตัดสินใจใช้ชื่อจริงดิฉันดารณีนุช นาคสุริยะ
ดิฉันประวรรณรัตน์วัฒนศิลป์ค่ะ
โอ้โห
ได้ข่าวว่ากำลังจะขึ้นมานะ
ใช่ค่ะกำลังจะขึ้นไปแขวนคอตายอยู่ค่ะ
ข่าวแรกค่ะวันนี้นะคะวันที่2 กุมภาพันธ์ทุกคนก็ทราบเป็นวันอะไรค่ะข่าวแรกของเราค่ะรักษาการนายกรัฐมนตรีมุ้งมิ้งของเรานะคะ เดินทางไปที่คูหาเลือกตั้ง
โอ้
ขึ้นภาพมาเลยค่ะขึ้นภาพมาเลยนะคะ
ค่ะภาพมาแล้วนะคะ
ตามที่ท่านได้กล่าวเอาไว้ว่าเพื่อรักษาประชาธิปไตย
และท่านย้ำกับเรานะคะว่าการเลือกตั้งคือแสงสว่างสู่อนาคต
ค่ะ ดูเลยนะคะดูตามภาพเลยค่ะท่านได้ ออกมาจากช่องที่กากบาทแล้วนะคะแล้วก็พับเป็นแผ่นๆออกมาที่กล่องแล้วค่ะ
คุณ ค่ะเขาเรียกครูหาค่ะเรียกช่องเดี๋ยวคนนึกว่าช่องอื่น ช่องคลอสแวนแดมมาค่ะ
ท่านเดินนำบัตรมาใส่ที่กล่องแล้วนะคะเอ๊ะ
ค่ะตอนนี้
อุ้ยกล่องอะไรอ่ะ
เดี๋ยวขอภาพใกล้ซูมเข้าไปที่กล่องค่ะ
กล่องอะไรคะ
เดี๋ยวคุณเห็นโอ้
เห็นไหม
คุณประวันรัตน์โพธิปิติค่ะ
วัฒนศิลป์
อ๋อวัฒนศิลป์กล่องนี้คือ กล่องรับบริจาคสำหรับเด็กพิการซ้ำซ้อนทางปัญญาค่ะ
เดินเลยออกมาไกลเนาะ
เดี๋ยวโอ๊ะครับ
นี่งั้นแสดงว่าไอ้แสงสว่างอะส่องมาไม่ถึงกล่องท่านว่ะ
นอกจากไม่ถืออุ้ยตายแล้วกล้องตัวนั้นรับท่านกำลังพยายามแคะเงินออกจากกล่องค่ะ
เดี๋ยวกล่องนั้นเขียนว่าอะไรนะคะ
เด็กพิการซ้ำซ้อนทางปัญญา
อ๋อท่านก็คงคิดว่าเป็นกล่องที่เอามาให้ท่านนะคะ
แต่อยากจะบอกกับพ่อแม่พี่น้องมวลมหาประชาชน อย่างน้อยเราก็ได้รู้ว่าท่านคือนายกตัวจริง
ข่าวต่อไปนะคะ ยังอยู่ที่คูหาเลือกตั้งค่ะคุณชูวัฒน์
วันนี้นะคะ
คุณชูวัฒน์ค่ะ
คุณชูวัฒน์ได้เดินทางไปที่หน่วยเลือกตั้งนะคะแล้วก็เกิดเหตุขึ้นซึ่งเหตุนี้ต้องบอกว่าเป็นเหตุรุนแรงมีการทำร้ายร่างกายกัน
ค่ะจากบุคลคนหนึ่งที่ห้อยนกหวีดด้วยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราขอเรียนเชิญคุณชูวิทย์ขึ้นมาพูดคุยกันถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
โอ้ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณชูวิทย์ค่ะ
มีสิทธิ์เท่ากันมีสิทธิ์อะไร ผมโดนต่อย ตามมาผมโดนต่อย ผมโดนต่อย กล้องตามมากล้องตามมาผมโดนต่อย
คุณประวันรัตน์คะ คุณเห็นใช่ไหมคะ
เห็นคุณชูวิทย์ใช่ไหมคะ
เห็นว่าเขาต่อยโวอะค่ะ
อ้าว
ตอนต่อยอะวืดไปตั้งหลายหมัดต่อยเสร็จหันมาบอกกล้องตลอดเลยอะ
ขอโทษนะคะเมื่อกี้ ช่วยเอาไปแก้ด้วยเขาคือคุณชูวัฒน์
จริงๆเขาน่าจะติดต่อคิวเกี่ยวกับเรื่องคิวบูอะกับคุณจาพนมอะนะ
นะ จะได้เนียนๆหน่อยใช่ไหม
ถ้าดีลกันได้ดีเลยทีเดียว
ข่าวต่อไปค่ะเมื่อวานนี้นะคะหลายท่านคงได้ชมภาพข่าวแล้ววันนี้เรานำมาเป็นข่าวต่อเนื่องนะคะที่แจ้งวัฒนะหน้าไอทีสแควร์ค่ะเกิดกองกำลังไม่ทราบฝ่ายนะคะใช้อาวุธหนักโจมตีกลุ่มโกตีและพรรคพวกที่เข้ามาบุกของหลวงปู่พุทธอิสระนะคะ
แล้วก็บอกว่าอาวุธที่ใช้เป็นอาวุธหนักทั้งนั้นนะคะมีการใช้อาก้า M16 ปืนพกยิงใส่ประชาชนค่ะ
เราชิดลมนิว เรารับไม่ได้นะคะเรื่องรุนแรงอย่างนี้
ค่ะ แล้วเรา
ขอประนามไหมคุณประนามเลย
ประณาม เราเชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องทุกคนพวกเราหวังว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีกค่ะ
ไม่เอานะคะความรุนแรงไม่เอาค่ะ พักชมสักครู่ เดี๋ยวกลับมาพบกับชิดลมนิวใหม่นะคะ เฮ้ย โคตรสะใจเลยว่ะยิงไม่กระเจิงเลย เฮ้นี่ ใส่ถุงปุ๋ยตึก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  เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เดี๋ยวตัดเข้ารายการสดนะครับ5 4 3 2
เดี๋ยวก่อน
มันนึกว่ามันมีอาวุธฝ่ายเดียวไงวะ
เจอ
happy อ่ะ
มาแบบว่ามีทุกอย่างเลยอาก้า M16 โอ้ยกองกำลังไม่ทราบฝ่าย มึงไม่ทราบก็คงไม่ทราบไปเถอะกูทราบ
ไม่ได้แล้วครับตอนนี้ต้องตัดเข้ารายการสดแล้วครับ
เอาละเฮ้ยสวดเดี๋ยวนะขอสวดมนต์ให้หน่อยดีกว่า
อิติปิสวนภ
ที่สวนพระควา
ควา เอาตัดแล้วเหรอคะ
เอาตัดเข้ารายการสดนะครับ5 4 3 2 1
ค่ะและสำหรับข่าวต่อมานะคะกลับมาที่ชิดลมนิวส์ของเราค่ะเป็นข่าวนะคะจาก
จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ
โอ้โห ท่านผู้มีเกียรติคะอันนี้ถือว่าเป็นข่าวในทางลับนะคะภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะคะ
Exclusive หรือว่าข่าวสี่ค่ะ
ค่ะเป็นข่าวสีบนะคะซึ่งส่งมาสดๆมีสำนักข่าวเราสำนักข่าวเดียวที่มีโอกาสรายงานข่าวนี้ค่ะ
นั่นก็คือได้มีการเปลี่ยนตัวผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วนะคะ
เปลี่ยนตัวจาก อับดุลแสงหิ่งห้อย ขณะนี้ผู้ที่ขึ้นมาดำรงตำแหน่งแทนคือ โกติหนีก่อนใคร
ที่ต้องเปลี่ยนเป็นเพราะว่าผลงานของโกตินั้นเข้าตามากค่ะเนื่องจากตีแล้วหนีไปซุกตำรวจดอนเมืองกรรมการชอบ ได้เป็นผบ.ตร.แล้ว
บอกตรงๆเลยแม่งแมนโคตร เฮ้ชอบมากเลยโอ้โหแม่งลงเลื้อยกันเต็มพื้นเลย
มึงกะไม่ไปแถวนั้นแล้วเหรอวะ ข่าวต่อไปนะคะตอนนี้จะไปถ้าหากว่าจะไปแถวรังสิตก็อ้อมไปนครนายกอย่าผ่านปทุมนะคะ
โอเคค่ะ
ข่าวต่อไปค่ะความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรของเรานะคะชาวนาค่ะเนื่องจากการที่นางธิดาวานรเศรษฐ์ได้กล่าวว่า ชาวนารอใบประทวนมา4 เดือน รออีกเดือนจะตายหรือไง ถ้าไม่มีอะไรจะกินก็กินใบประทวนก่อนสิ
หลังจากทราบปุ๊บนะคะทางเราก็รับนโยบายมาตลอดในรถขยะแล้วเข้าคิวที่ดีบอกเลยนะคะเรารับนโยบายมาจากคุณธิดา
วานรเศรษฐ์
วานอนเศรษฐ์นะคะเราเลยจัดทำเมนูอาหารใหม่ให้กับรักษาการนายกนะคะและคณะรัฐมนตรีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เมนูแรกแกงเขียวหวานไก่ราดใบประทวน
ค่ะ ต้มเลือดหมูรับประทานกับใบประทวน
ใบประทวนซอย
อะไรใบประทวนซอย
ข้าวซอย
ใบประทวนคลุกกะปิ
ใบประทวนหน้าเหลิม
ฮะใบประทวนอะไร
ข้าวหน้าเป็ดไง
เฮ้ยเห็นเสานั่นป่ะไฟไหม้หรือเปล่าอะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย มีใครเอาของนี่ข้างหลังมีใครมีถังดับเพลิงค่ะ
มี
ไฟไหม้ไฟไหม้ มาดิเดี๋ยวคุณ
ระวังด้านหน้าระวังด้วย
ขอถังดับเพลิง
ก็เนี่ยถังดับเพลิง
ใครบอก
ไอ้ตูมา
วันนี้ก็คงจะต้องขอจบการรายงานข่าวนะคะ
ค่ะวันนี้นะคะชิดลมนิวส์จบแล้วนะคะแต่อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนค่ะเรามีรายการใหม่มาเสนอท่านผู้ชมนะคะ นั่นก็คือ ชิดลมซองค่ะ
ค่ะเอาละค่ะตอนนี้รอกันอยู่แล้ว
ขอเชิญท่านพบกับ ชิดลมคอรัสค่ะ
คุณคะคุณทางนี้ค่ะเดินสวนค่ะสวน
สวนไปสิคะ
ฉันว่าไอ้คนถือธงเนี่ยค่ะมั่วกว่าใครเลยค่ะ คุณค่ะ
ทัวร์อะไรคะ
ทางนี้ค่ะคุณ
ค่ะ อ่ะ
จะไปอยู่กับผู้ชายอีกขอไมค์ให้ท่านด้วยค่ะ
มีด้านหลังนี้ได้ไหมคะ เอาละค่ะ
ก่อนที่เราจะได้ไปฟังเพลงเพราะๆจากคณะคอรัสคณะนี้นะคะ
เราขอเสนอรายการแรกค่ะอาจจะเครียดซะหน่อยสำหรับรายการของชิดลมนิวส์ในวันนี้นะคะแต่ว่าเราก็อยากจะเสนอสาระบ้างนั่นก็คือการอ่านบทกวีเพื่อชีวิต โดยคุณ
สายจินเปล่ง
เล่นก่อนนี่คุณเครียดนะเนี่ย จริงจังนะคะจริงจัง หัวเราะอะไรบอกว่าจริงจัง
เธอคือนายก ยั่วประสาท เธอทำให้ชาติ ต้องเป็นหนี้ เธอกินบ้านเมืองเป็นอาหาร ต้องเป็นหนี้บานไปอีก50 ปี ข้าคือปปช.มารับตัวเธอ ไปไป
อ๋อไปลงนรกซะเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ ไปไป ไปลงนรกซะเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ
เวลา
ของเธอหมดแล้ว
ไปไป
มาครับ
จบแล้วฮะ
เดี๋ยวนะ
มัน
อันนี้คือคุณสายจินแต่งเองเหรอคะ
อ๋อมีคนแต่งให้ค่ะ
ผมรู้ใครแต่ง
ใครคะ
คุณนวรัตน์
ฮะ นวรัตน์ท่านนวรัตน์ไพบูลย์
นวรัตน์ยุตนันท์ ท่านแต่ง
ท่านแต่งกลอนบทนี้เหรอคะ
ท่านแต่งหน้าศพอยู่ใจบุญใจบุญ
ไม่เกี่ยวกันพวกเราไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวกัน
มึงจะพูดทำไม
ไม่เกี่ยวแล้วฮะ
อันนี้เดี๋ยวก่อน
ขอทานโทษค่ะ
ครับ
แน่นะที่ฉันจบคณะสุสานพูดชัดๆแน่นะที่ฉันจบคณะสุสาน
เดี๋ยว
พูดจริงพี่ตุ๊ก
ไม่อยาก
ต้องมีคนแปลต้องมีคนแปลให้คุณตุ๊กด้วยครับ
ในแต่ละที่จบคณะสุสานจุฬามาไม่ได้
ในฐานะที่ฉันจบอักษรศาสตร์จุฬา
ค่ะดิฉันขอกล่าวกลอนนะคะ
ได้เลยนะ
วันนั้นตอนที่เขากล่าวกลอนเผอิญมีงานประชุมด่วน
ค่ะ
ที่อักษรศาสตร์เข้าไปไม่ได้ไปวันนี้อยากจะมากล่าวกลอนนิดนึง
อยู่ในใจของเธอ
คุณสินใจเขาอ่านไปแล้ว
ขอเสียงปรบมือครับ
ต้องเด็กต้องเด็กต้องเด็ก
กรดีๆเอากรเด็ดๆเจ๋งๆเลยพี่
อะไรนะ
เฮ้ยพี่ว่าพี่เมาอย่าดอกแน่เลย
เอาเจ๋งๆเอาเจ๋งๆอย่า
มันต้องเจ๋งอยู่แล้วคณะอักษรศาสตร์ ต้องบอกว่า เป็นกลอนที่น่ารักมาก ซาบซึ้งยังไม่ได้อ่าน ซาบซึ้งและประทับใจมากค่ะ ทุกท่านคงได้ทราบอันนี้อยู่แล้ว รู้อะไรไม่สู้
รู้วิชา รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีโอ้โหเก่า
ประธานโทษอันนี้เป็นกลอนที่สอนลูกตอนเด็กค่ะ
อ๋อ
เวลาเรา ดิวกับเด็กเนี่ยเราพูดอย่างหนึ่งตอนนี้เราดิวกับ บนฟ้า เราต้องพูดอีกแบบหนึ่งนะคะ
พี่กำลังจะบอกว่าเขาตายแล้วเหรอฮะ
โทษนะคะ
เขาสกรีนหน่อยนะ
เขาดีลกับ sniper
คุณอย่างนี้หมายถึงว่าวิถีเจาะกลางกะโหลกเลยเหรอคะ
อย่าดิคะเลี้ยงลูกยังเล็กอยู่นะคะ
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
เวลาเราคุยกับผู้ใหญ่เราก็เปลี่ยนนิดนึงของท่านสุนทรภู่
ครับ
รู้อะไรไม่สู้ รู้สึกตัว รู้ว่าชั่ว รู้ว่าโง่โกเว
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
และแล้วชื่อของยานีโตวิสุทธิ์ก็เป็นเบอร์หนึ่งแล้วครับ
คุณยานีครับ ลักษณะไม่ได้กรอนนะที่นี่คือคุณด่าตรงๆนะฮะ
เป้าเป็นกรอนค่ะ ท่านสุนทรภู่พาไป
เดี๋ยวนะฮะโทษนะฮะขอเอาวัดหน่อยฮะ ว่ายธงเล็กไป ปิด
ตัว
หน้าก็ได้ปิดหน้าก็ได้อยู่
โอ้ยผมว่าน่าจะโอเคพี่เพราะว่าเวลาระเบิดมันระเบิดมันเหลือไม่กี่ชิ้นหรอกครับชิ้นเล็ก
ครับจริงๆเมื่อกี้คุณคิดอยากจะด่าคุณด่าพูดไปตรงๆเลยก็ได้ครับ
เหรอก็
อาศัยโอกาส
ใจอ่านกรอนไง
ๆพี่ผมว่ากรมันไกลมันใกล้คุกใกล้ตารางมากเลย
งั้นเราขอเข้ารายการต่อไปเลยนะคะ
ครับ
ต่อไปขอเชิญชม ชิดลมคอรัสค่ะ
ตบมือ
ดูดิดูปั๊บปั๊บปาดิดูบาดูดิดูปั๊บปั๊บปั๊บปายายายาดูวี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 ดูฮาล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 า
เอ้าช่วยกันร้อง
ลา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 
ช่วยกันร้องหน่อย
ลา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 
อ้าวช่วยกัน
ลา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 
พี่สาวครับผมครับ จำข้าวหน้าคนนี้ได้ไหมครับผมหัวดอ
โอ้ย
ไม่เอา เนี่ยพี่มาคุยกับเพื่อนพี่ก่อนเลย
เดี๋ยวพี่เข้าใจอะไรผิด
เหนือเพลงเหนือ
พี่จ๋าเอ้ยจัน
เพลงเหนือ
มาได้การนี่เป็นคนเหนือคนเหนือกระเจ้า
พี่โอเคเพลงคน
ไม่ได้ห้ามพูดใต้
ช้าๆขออีกทีพี่น้องไม่ผิดหวังขออีกที
แล้วเดี๋ยวอีหัวดอนเก็บไว้ให้นายกคนเดียวนะอย่ามาพูดบนเวทีนะ
ไอ้ก้องเองกลับเป็น
อย่าไปเน้นมากครับ
มึงกลับเป็นเบอร์หนึ่งอีกแล้ว
แล้วผมดันทะลึ่งยืนได้เบอร์หนึ่ง
แมงมาทวงตำแหน่งคืน
เอามาอีกที
เอามาเอาดีๆเอา soft ๆเบาๆ
นะ
เราน่ารักน่ารัก
ลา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  ลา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  ลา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  ลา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 
พี่สาวครับ สวัสดีครับพี่ครับ
โอ้
จำชาวนาคนนี้ได้ก่อน ที่จำนำข้าวกับรัฐบาล
ลาลา
พี่สาวครับ
โอ้คนละทีเลย
ตอนนี้ข้าวผมอยู่ไหนครับ ไปประท้วงก็ไล่กลับ ไอ้นกแสกนับว่าตัวปลอม
หาเสียงมา2-3 ปีก่อน ชาวนาจะรวยนับเงินแน่
ป๋าว่า
เอาข้าวผมไปเอาใบประทวนมาถือแทนโกง400,000 ล้านไปสบาย
พี่สาวครับ ตอนนี้ผมหมดตูดแล้วครับ รัฐก็โกงจนไม่มีจ่าย ไปอยู่ดูไบได้แล้วล่ะ
ลาลา รีบไปตายได้แล้วล่ะอ่ะลาลา
อยากอยู่โกงต่อใช่ไหมล่ะ
อ่ะลาลา อยากอยู่เที่ยวต่อกูรู้นะอ่ะลาลา กูเหนื่อยจะไล่มึงแล้วล่ะ
อันนี้เรายืนยันได้นะครับว่าเป็นคอรัส
พี่ครับ
นี่ครับจีนิดนึงฮะเราตรงนี้เราอย่างนี้เราเรียกเข้ามานะผมว่าไปอย่างนี้ดีกว่าฮะ จบขอจบใหม่ทีฮะเราไปบ่งไป
กูเหนื่อยจะไล่มึงแล้วล่ะ พี่ครับ
คุณครับ
ไหนบอกว่าเพลงมันจะไม่ไกลคุกไงหาว
โอเค
We never walk alone เราไปพร้อมๆกัน
ไม่ไกลคุกแต่ว่าเอาเป็นว่าเราร้องเพลงสำหรับวันนี้ซึ่งเป็นวันที่ทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงเท่ากัน
คือเขาเป็นวงประสานเสียงใช่ไหมคะแต่อันนี้เราเป็นวงประสาทเสียค่ะ
แล้วบอกเลยนะคะวันนี้เป็นวันที่เรามีสิทธิ์เท่าเทียมกันในการที่จะ นอนหลับทับสิทธิ์ค่ะ
ขำจังเลยอ่ะ วันๆไม่ค่อยโทรหาพ่อแต่โทรบอกพ่อว่าอย่ามาเลือกนะ
ติดคุกนะ
ติดคุกเหรอ
ใช่
ขอถอนคำพูดค่ะ
เอางั้นเราเป็นเพลงที่สำหรับทุกคนฟังแล้วก็เป็นสากลนะสำหรับวันนี้
ทุกคนร้องเพลงนี้ได้ค่ะเป็นเพลงของคณะประสาทเสียนะคะของเรานะคะดนตรีมาหน่อยค่ะ
one two one two three four
ใครจะเข้าคูหาเพื่อกาใคร ใครจะไปเลือกใคร
ตามใจ ใครจะเลือกจะกาเบอร์ไหน ปล่อยตามใจเขา
ว่า สี่ต่างคนก็มีทางเลือก ไม่เสือกไม่ขอวุ่นวายแค่นี้ฉันก็โคตรจะอายผู้หญิงไรหน้าทน
โคตรจะทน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 โคตรทนจนม็อบเหี่ยวช่างหน้าด้านนักเชียวทำด้วยไร โคตรจะทนแบบนี้ต้องยอม
ชูนิ้วให้
ลูกกำนันมาไล่ก็ไม่ออก
เอ้า
ลูกกำนันมาไล่ก็ไม่ออก
เอ้า
ลูกกำนันมาไล่ก็ไม่ออก
เอ้า
พอแล้ว
พอเห็นไหมครับพี่น้อง เอ๊ะคุณเหมียนี่ไล่3 ทีก็ยังบอกพอแล้วเลยแกละอายกับใจเลยนะครับ เอ๊ะบางคนเราไล่มากี่เดือนแล้วนะ
4 เดือน
ครับยังไม่ไปไหนครับ ครับ ต้องถามคุณ
งั้นก็ ถ้าใครไล่ไม่ไปเราก็ต้องถามอย่างนี้แหละค่ะ ต้องให้ใครมาไล่ถึงจะ
ออก
แต่เขาก็จะตอบกลับมาครับ มาจากการเลือกตั้งฉันคอบอก
เฮ้ย มันไม่นะ
มึงพูดเป็นคำเดียวหรืออีดอก
เขาคนแรก
คนแรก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 
ไม่
อยู่เลยเกลืออยู่เลย
ก่อนไปคุณเกลือเองก็มีบทกลอนอยากจะฝากเอาไว้นะคะอยู่คนเดียวนะ
ครับ
ไม่มีเพื่อนเลย
น้องไม่ได้โดดเดี่ยว
ไม่พี่เดี๋ยวผมท่องก่อนพี่อาจจะเดินมาจับมือผมด้วยความมั่นใจแล้วไปด้วยกันนะ
นั่นไง
พี่ลองฟังก่อน
back up ไงเดี๋ยวพี่อยู่ข้างหลังให้
ยังอยู่นะ
ยังอยู่ เกาะกลุ่มกันดีเชีย
เราไม่เหนื่อย หรอก ปู รู้ไว้ซะ ไม่ชนะเราไม่กลับอยู่ขับไล่ นอนกลางดินกินข้าวม็อบช็อกกระจาย อยู่สบายม็อบผู้ดีคนมีตังค์ ฝากขอบคุณพวกขี้ข้าของเธอด้วย ที่มันช่วยเรียกแขกให้ตั้งหลายครั้ง ซึ้งใจยิ่งเรียกทั้งคนเรียกทั้งตัง เป่านกหวีดเสียงดังๆเพื่อขอบคุณ
ค่ะ นี่อีกข่าวสุดท้ายที่จะขอประกาศนะคะ คือมีผู้ที่ทำนกหวีดบลูสกายนะคะ10 สี ลืมทิ้งไว้ในห้องน้ำข้างในใครเจอเอามา
นกหวีดปลอม
หวีดจริง
ไม่ของจริงนางนั่งร้องไห้อยู่แทะเสาธนาคาร
อ๋อ
ใครเข้าห้องน้ำแล้วเจอเอามา
หานกหวีด เอามาคืนที่ข้างเวทีเลยค่ะ
ครับก็นี่แหละครับก็ โชว์เล็กๆน้อยๆจากพวกเรานะครับ
ไม่เดี๋ยวจะตกลงเมื่อกี้เพลงสุดท้ายที่ร้องวันนี้คือสรุปแล้วพวกเราไม่เลือกตั้งใช่ไหม
ไม่เลือกไม่เลือก
ไม่เลือกตั้ง
ไม่เลือกอ่ะแล้วถ้าไม่เลือกตั้งแล้วพี่ไปไหน
เลือกนะ เฮ้ยไม่เลือกตั้ง
ไปไหน
ไปเลือกล่วงหน้า
มา
โอ้
ไปเลือกล่วงหน้า
เขาถามไม่เลือกตั้งเลือกไปไหน
เขามีเรื่องล่วงหน้าไง
เลือกเมื่อไหร่
วันนี้เขาซ้อมเลือก
ไอเลือกล่วงหน้าที่มีผลทีหลังอะนะ
ไม่
วันนี้เขาซ้อมเลือกก็เลยไม่ไป
เขาหมายถึงวันนี้
วันนี้
ถ้าไม่ไปเลือกตั้งจะไปไหนไปไหนพี่เหมียวไปไหนครับ
ไปอตก
พี่ไปไหน
ไปทำไม
ทำไม
ไปเลือกตั้ง
แน่แน่ออกแนวซื้อของกินซื้อของกิน
บ้าแล้ว
ฮะ
โถ่เอ้ยถ้าไม่ไปอตกก็ไปโรงพยาบาลยันฮี
ไปทำไมครับ
ไปทำไมอ่ะ
ไปเลือกตั้ง
โอ้
โอ้โหบอกนี่โปรโมชั่นนี้ดี ทำดั้งแถมนม
หมอใจดี
ไป
ไปไหนไปไหนไปไหน
ไปชิดลมเนี่ยแหละครับ
ไปทำไม
มาเลือกนั่ง
อ๋อ เลือกนั่งเลือกนั่งเลือกนั่ง
ได้ป่ะ
เดี๋ยวแต่ถ้าหากว่าเราต้องเข้าคูหาจริงๆล่ะ
ครับ
งั้นพวกเราก็
ไปเลือกอีก
ไปเลือกนั่ง
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เอาไปใครอยู่แดนไหน
ขอบคุณนะครับเหล่ามวลมหาประชาดาราของผมนะครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคน